กลับมาแล้วนะคะ เรายังอยู่ในรายวิชาประวัติศาสตร์กันอยู่นะคะ ในคราวที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องสุริยคติไปแล้วถูกไหม วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของจันทรคตินะคะ เอาคุณครูค่ะ จันทรคติเนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเลยนะคะลูก อ่ะ จันทรคติเนี่ยเขาจะนับตะคล้ายๆกับระบบสุริยคติเลย ก็คือจะนับแบบวันเดือนแล้วก็ปีนะคะ วันเดือนแล้วก็ปี เรามาดูวันกันก่อน ซึ่งการนับวันเนี่ยเขาจะนับเป็นแบบข้างขึ้นข้างแรม จะแตกต่างกับระบบของสุริยคติใช่ไหม สุริยคติเนี่ยเขาจะนับเป็นวันก็คือวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ถูกไหมคะ ส่วนระบบจันทรคติเนี่ยเขาจะนับเป็นข้างขึ้นกับข้างแรม เอาคุณครูคะข้างขึ้นมันคืออะไรคะคุณครูอ่ะมาดูกันดีกว่านะคะ ข้างขึ้นก็คือ เราเนี่ยจะเห็นดวงจันทร์นะคะ ค่อนข้างที่จะสว่างอ่ะค่อยๆสว่างขึ้นจนเต็มดวงเลยนะคะ ส่วนข้างแรมนะคะ มีมืด มีสว่างก็ต้องมีมืดถูกไหม ดังนั้นข้างแรมเนี่ยก็คือคืนเดือนมืดนั่นเอง พอดวงจันทร์มันสว่างได้เต็มที่แล้วนะคะ เต็มที่แบบ จนเต็มดวงแล้ว มันก็จะค่อยๆมืด ค่อยๆมืด ค่อยๆมืด แล้วก็จนถึงขั้นมืดสนิทเลยนะคะ หนูลองสังเกตบนท้องฟ้าดูนะคะ กลางคืนเนี่ยมันก็มืดอยู่แล้วถูกไหม ถ้าวันไหนที่มันดูสว่างผิดปกติเนี่ย ให้หนูรู้ไว้เลยว่าวันนั้นเนี่ยคือข้างขึ้น อ่า มันจะมีแสงจากดวงจันทร์เนี่ยคอย อ่า สาดลงมาให้เราเนี่ยมองเห็นนะคะ ส่วนวันไหนที่มัน มืดผิดปกติเนี่ยนะคะ วันนั้นเนี่ยก็คือข้างแรมนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราจะมีวิธีการสังเกตว่าข้างขึ้นคืออะไร ข้างแรมคืออะไรนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูความหมายกันก่อนนะคะ กลับมาดูที่ข้างขึ้น เขาบอกว่าข้างขึ้นเนี่ยเป็นวันที่เราจะเห็นพระจันทร์ ค่อยๆสว่างขึ้น อ่ะ เห็นไหม ค่อยๆสว่างขึ้น สว่างให้หนูจำไว้ว่าสว่างคือขึ้น สว่างขึ้น เห็นไหม สว่างขึ้น อ่า ซึ่งมันจะเริ่มจากขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ อ่า ขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยมันจะค่อยๆสว่างไล่ไปจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ พอขึ้นสิบห้าค่ำปั๊บเนี่ยมันจะเต็มดวงเลย สว่างเป็นวงกลมเป็นเต็มดวงเลย นึกไม่ออกหนูลองนึกถึงวันลอยกระทงก็ได้ อ่า เห็นไหมวันลอยกระทงเป็นไงดวงจันทร์เต็มดวงถูกไหมคะ โอเค ต่อไป เราไปดูที่ ข้างแรมกันบ้างอ่าเราไปดูที่ข้างแรมกันบ้างข้างแรมก็คือวันที่เราจะเห็นพระจันทร์เนี่ยค่อยๆมืดลงอ่าค่อยๆมืดลงเห็นไหมคะที่เขาบอกค่อยๆมืดลง เห็นไหม สว่างขึ้นมืดลงอ่าแรมมืดนะคะวิธีการจำนะ อ่ะก็จะเริ่มตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำไล่ไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำนั่นเองนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปก็คือพอเขาเนี่ยสว่างเต็มที่แล้วเนี่ยเขาก็จะค่อยๆมืดซึ่งข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยมันมีตำนานด้วยเดี๋ยวว่างๆคุณครูจะมาเล่าให้ฟังนะคะมันสืบเนื่องไปกับเรื่องของพระพิฆเนศเออหนูรู้จักพระพิฆเนศไหมเดี๋ยวคุณครูจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกี่ยวกับพระพิฆเนศยังไงอ่ามันเป็นตำนานในอดีตนะคะเป็นตำนานในอดีตเนาะ อ่ะต่อมา คำว่า จันทรคติเนี่ยจะมีความหมายว่า เป็นการนับวันและเวลาแบบไทยเอ้าแบบไทยยังไงคะคุณครูคะซึ่งคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่รู้จักการนับ ตามสุริยคติคือเขาดูปฏิทินไม่เป็นนั่นเองนะคะคนในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยดูดวงจันทร์เป็นหลักนะคะดูดวงจันทร์เป็นหลักซึ่งเขาก็จะดูว่าอ่ะถ้าวันนี้ดวงจันทร์เต็มดวงเนี่ยเป็นไงก็อาจจะเป็นวันพระถูกไหมอืมนั่นแหละค่ะ เป็นการนับวันเวลาแบบไทยนั่นเองหนูเห็นตรงนี้ไหมคะลูกตรงนี้ก็คือตัวอย่างค่ะลูกตัวอย่างวันและเดือนตามแบบจันทรคติซึ่งมันจะแตกต่างจากระบบสุริยคติใช่ไหมที่คุณครูเคยให้หนูดูไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลืมหรือยังเอ่ย ยังไม่ลืมเนาะโอเค อ่ะเราไปดูกันต่อเราไปดูกันต่อนะคะ อ่ะวิธีการดูดวงจันทร์นะคะถ้าเป็นในแบบฉบับของคุณครูเนี่ยคุณครูจะดูดวงที่มันสว่างที่สุดนะคะดวงที่สว่างที่สุดก็คือดวงนี้ค่ะลูกอ่าดวงนี้คือดวงที่สว่างที่สุดให้หนูจำให้ขึ้นใจเลยว่ามันคือข้างขึ้นสิบห้านะคะขึ้นสิบห้านะคะลูกพอมันสว่างเต็มที่ปั๊บ มันก็จะค่อยๆมืดใช่ไหมไล่ไปจนถึง มืดสุดๆเลยก็คืออันนี้นะคะมืดสุดๆเลยก็คือ แรมสิบห้านั่นเองนะคะแรมสิบห้าเอาคุณครูค่ะแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันเป็นข้างขึ้นข้างแรมระหว่างตอนที่มันเป็นพระจันทร์เสี้ยวคำว่าพระจันทร์เสี้ยวคือตรงนี้มันจะเว้าๆเห็นไหมอันนี้เขาเรียกพระจันทร์เสี้ยว อ่าให้หนู จำไว้ว่า อ่ะ อันนี้คือทริคการจำนะคะคือทริคการจำนะถ้าเป็นเต็มดวงเนี่ยหนูจำได้อยู่แล้วระหว่างมืดกับสว่างถูกไหม ถ้าเป็นแบบเสี้ยวๆแบบนี้หรือเป็นครึ่งๆอย่างเงี้ยหนูอาจจะจำไม่ได้คุณครูมีทริคให้นะคะทริคก็คือให้หนู เดินไปที่หน้าดวงจันทร์แล้วก็หันหน้าเข้าหาดวงจันทร์นะคะชูมือขวาของตัวเองขึ้นมามือขวานะในกล้องมันอาจจะสลับนะคะลูกมือขวาของตัวเองขึ้นมาแล้วทีเนี้ยหนูดูว่าหนูมองบนมองไปที่ดวงจันทร์ใช่ไหมหนูดูข้างขวาของตัวเองนะคะว่ามันมืดหรือมันสว่างถ้าข้างขวามันมืดเหมือนในรูปนี้นะคะถ้าข้างขวามันมืดเหมือนในรูปนี้ที่ครูระบายสีนะคะให้หนูรู้ไว้เลยว่ามันคือข้างแรมนะคะลูกมันคือข้างแรมส่วนถ้าข้างขวาเนี่ยมันสว่างอ่าถ้ามันสว่างอย่างรูปนี้อย่างที่คุณครูไฮไลท์สีเขียวไว้นะคะ มันคือข้างขึ้นค่ะลูกเออคือมันเนี่ยจะค่อยๆสว่างขึ้นสว่างสว่างสว่างจนเต็มดวงนะคะลูกอ่าจนเต็มดวงอันนี้คือวิธีการสังเกตง่ายๆนะคะหนูลองไปสังเกตดูค่ะลูกว่าวันเนี้ยมันเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมหนูลองไปสังเกตที่นอกหน้าต่างดูลองไปดูที่ดวงจันทร์ดูนะคะลูกโอเคเรารู้ไปแล้วว่าข้างขึ้นกับข้างแรมเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงลักษณะของดวงจันทร์มันเป็นยังไง นะคะเราจะไปต่อกันที่ ค้นเวลาหาคำตอบนะคะค้นเวลาหาคำตอบคืออะไรคะคุณครูอ่ะมาดูค่ะลูกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆว่าหนูเนี่ยจำได้หรือเปล่านะคะจำได้หรือเปล่าว่าเอ๊ะวันไหนบ้างที่มันเป็นวัน ทางระบบจันทรคติที่เราเรียนมาเมื่อกี้จำได้ไหม อ่าวันแรกเลยก็คือวันอะไรคะลูก แรมแปดค่ำถูกไหมถูกต้องนะคะแล้วอะไรอีกแรมสิบห้าค่ำค่ะลูกหนูสังเกตจากอะไรสังเกตจากรูปพระพุทธรูปก็ได้นะคะซึ่งวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันพระใช่ไหมแล้วก็อะไรอีกคะ ขึ้นแปดค่ำเดือนสามและขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนั่นเองนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปเนี่ยหนึ่งเดือนจะมีวันพระสี่ครั้งนะคะวันพระสี่ครั้งยังจำได้ไหมวันไหนบ้าง ถูกต้อง แรมแปดค่ำ แรมสิบห้าค่ำ ขึ้นแปดค่ำและขึ้นสิบห้าค่ำค่ะลูกอ่าจำให้ขึ้นใจเลยนะ ต่อไปค่ะลูกต่อไป เราจะมาดูการเรียกชื่อเดือนแบบจันทรคติกันบ้างหนูยังจำที่คุณครูบอกได้ไหมคะลูกว่าอ่า เดือนมกราถึงเดือนธันวาเนี่ยมันจะเป็นลำดับใช่ไหมที่คุณครูสอนไปเมื่อคลิปที่แล้ว ท่านั้นเนี่ยเดือนแรกหรือเดือนมกราคมเนี่ยเขาจะเรียกว่าเดือนที่หนึ่งค่ะลูกนะคะไล่ไปจนถึงเดือนที่สองเดือนที่สามเดือนที่สี่เดือนที่ห้าจนถึงเดือนที่สิบสองก็คือธันวาคมนะคะอ่าอันเนี้ยมันจะอ้างอิงมาจากเดือนของสุริยคตินะคะลูกอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะคะการนับเดือนแบบนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะคะลูกเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปีนะคะปี เรารู้วันไปแล้วรู้เดือนไปแล้วต่อไปเราจะไปต่อกันที่ปีค่ะลูก อ่ะต่อมานะคะเราจะมาดูการเรียกชื่อปีแบบจันทรคตินะคะเขาจะเรียกเป็นว่าปีนักษัตรนั่นเองซึ่งปีนักษัตรเนี่ยเขาจะเอาสัตว์ในแต่ละชนิดเนี่ยมาแทนในมาแทน ปีในแต่ละปีนะคะลูกอ่ะเราไปดูปีแรกเลยปีที่หนึ่งก็คือปีชวดนะคะชวดเนี่ยก็คือหนูถูกไหมชวดก็คือหนูปีที่สองก็คือฉลูนะคะฉลูก็คือวัวอ่าปีที่สามก็คือปีขาลหรือปีเสือนั่นเองนะคะปีขาลหรือปีเสือนั่นเอง ต่อไปค่ะลูกปีที่สี่นะคะก็คือปีเถาะ นะคะปีเถาะก็คือปีกระต่ายนะคะปีที่ห้าคือปีมะโรงมะโรงคือพญานาคหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะมะโรงเนี่ยก็คืองูใหญ่นะคะซึ่งพญานาคเนี่ยจะจัดอยู่ในตระกูลของงูใหญ่นั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปค่ะลูกมะเสงงูเล็กค่ะลูกมะเสงงูเล็กนะคะที่เขาเอาพญานาคมาเปรียบเทียบกับ อ่างูเล็กเนี่ยหนูจะได้จำแนกได้ถูกว่าอันไหนเป็นงูใหญ่อันไหนเป็นงูเล็กนะคะลูก โอเคต่อไปมะเมียก็คือม้านะคะมะเมียก็คือม้า มะแมก็คือแพะนะคะแพะนะไม่ใช่แกะนะคะลูกหนูอาจจะสับสนระหว่างแพะกับแกะมันออกเสียงยากถูกไหมคะเออแพะจะร้องแบะแบะแบะนะคะส่วนแกะเนี่ยจะเป็นตัวอ่าขนปุกปุยปุกปุยหน่อยนะคะลูกอ่ามันจะคล้ายๆกันเราจะออกเสียงคล้ายๆกันอย่าสับสนปีแกะไม่มีนะคะลูกปีแกะไม่มีนะ และต่อไปปีวอกค่ะลูกปีวอกก็คือปีลิงวอกคือลิงนะคะเคยได้ยินไหมซนเหมือนลิงเลยเออเราซนหรือเปล่า คงไม่เนาะอ่ะต่อไปนะคะเดือนที่สิบอ่ะขออภัยค่ะปีที่สิบนะคะก็คือปีระการะกาก็คือไก่ค่ะลูกระกาก็คือไก่นะ ต่อไปค่ะสิบเอ็ดปีจอปีจอเนี่ยจะแปลว่าหมาหรือพูดให้สุภาพหน่อยก็คือสุนัขนะคะสุนัขสุดท้ายเลยปีสุดท้ายก็คือปีกุลนะคะปีกุลก็คือปีหมูถ้าจะเรียกให้สุภาพหน่อยแล้วก็จะเรียกว่าสุกรนั่นเองสุกรนะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะง่ายไหม ง่ายไหมลูกจันทรคติง่ายไหมคะวันเดือนปีเดี๋ยวเราจะมาทบทวนท้ายคาบนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะสอนด้วยว่าวิธีการจำแนกระหว่างสุริยคติกับจันทรคติเนี่ยเอ่อมันจำแนกยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องความสำคัญของปฏิทินกันก่อนซึ่งความสำคัญของปฏิทินเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองข้อด้วยกันสองข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเลยก็คือ เป็นการบอกวันสำคัญนะคะ เป็นวัน เป็นการบอกวันสำคัญของเรา ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เห็นไหมลูก Happy Birthday นะคะ Happy Birthday ก็คือวันเกิด เช่น อาจจะเป็นวันเกิดของเรา วันเกิดของคุณพ่อ วันเกิดของคุณแม่นะคะ หรืออาจจะเป็นวันพ่อที่ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมนะคะ วันพ่อคือวันของรัชกาลที่เก้านั่นเอง วันเกิดของรัชกาลที่เก้านะคะ ต่อมาก็คือวันสงกรานต์ คือวันที่สิบสามเมษายน อันนี้คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ เล็กๆน้อยๆ ต่อไปเมื่อบอกวันสำคัญแล้วบอกอะไรอีกคะคุณลูกคะ ถูกต้อง เตือนความจำของเรา ไม่ว่าจะเป็น อ่า วันขึ้นปีใหม่ ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมวันปีใหม่เนี่ยอาจจะเป็นวันสำคัญด้วยก็ได้นะคะ เป็นวันสำคัญด้วยก็ได้ และอะไรอีกคะลูก วันเปิดเทอมคือวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ เปิดเทอมวันแรกเป็นไงคะลูก ร้องไห้ไหม มีใครร้องไห้ไหมคะลูก ตอนอนุบาลมีใครร้องไห้ไหมคะ ปหนึ่งไม่ร้องแล้วนะ เออ ไม่งอแงแล้วนะ เพราะเราโตแล้ว เราเป็นพี่ปหนึ่งแล้วนะคะ หวังว่าเปิดเทอมมาคุณครูจะไม่เห็นใครร้องไห้ อยากกลับบ้านนะ โอเค โอเคค่ะ อ่ะ ความสำคัญของปฏิทินก็คือจะช่วย บอกความสำคัญ บอกวันสำคัญ แล้วก็เตือนความจำนะคะลูก โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาจำแนกระหว่าง จันทรคติและก็สุริยคติกันดีกว่านะคะ หนูจะได้จำได้อย่างขึ้นใจเลยนะคะลูก อ่ะ เราไปดูค่ะ อันแรกสุริยคติอย่างที่คุณครูบอกไป สุริยะเนี่ยแปลว่าดวงอาทิตย์ถูกไหมอ่ะ ดวงอาทิตย์มาแล้วนะคะ ส่วนจันทรคติเนี่ยเป็นไงคะลูก แปลว่าดวงจันทร์ เออ แปลว่าดวงจันทร์ถูกไหม ดวงจันทร์มาค่ะ โอเค รวดเร็วทันใจมาก ซึ่งระหว่างสุริยคติและจันทรคติเนี่ยจะเป็นการนับที่เหมือนกันอยู่สามอย่างก็คือเป็นการนับวันนับเดือน แล้วก็นับปีเหมือนกันนะคะ แต่ที่แตกต่างกันนะก็จะเป็นดีเทลในแต่ละ อย่างนะคะ เรามาดูวันกันก่อน เรามาดูวันทางจันทรคติหรือทางดวงอาทิตย์กันก่อนนะคะ เขาจะเริ่มนับตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ วันทางสุริยคติเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดวันนะ ต่อมาวันทางจันทรขออภัยค่ะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าจันทรคติถูกไหมอ่ะ ขอย้อนนิดนึงนะคะลูก อ่า วันทางสุริยคติหรือดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะ โดยเริ่มจากวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันแรกของสัปดาห์ ไล่ไปจนถึงวันเสาร์นะคะ เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ อ่ะ ทีนี้เราย้ายมาฝั่งจันทรคติกันบ้างนะคะ เราย้ายมาฝั่งจันทรคติกันบ้างนะคะลูก จันทรคติเนี่ยจะมีการนับวันแบบสองอย่างด้วยกันก็คือข้างขึ้นกับข้างแรมนะคะ ข้างขึ้นก็จะสว่าง ข้างแรมก็จะมืดนะคะลูก โดยสังเกตจากดวง จันทร์เป็นหลักนะเกือบพูดดวงอาทิตย์แล้วเมื่อกี้ตายแล้วอ่ะโอเคต่อไปเราไปดูเดือนกันบ้างเดือนทางสุริยคติหรือดวงอาทิตย์เนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่เดือนมกราเป็นเดือนที่หนึ่งไล่ไปจนถึงเดือนธันวาเป็นเดือนที่สิบสองนะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่า เดือนของทางสุริยคติเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสองเดือนซึ่งเหมือนกันกับเดือนของทางจันทรคติมีสิบสองเดือนเหมือนกันแต่ชื่อเรียกไม่เหมือนกันอ่าชื่อเรียกเป็นยังไงคะลูกฝั่งนี้มกรานะคะฝั่งสุริยคติจะเรียกเป็นมกราส่วนฝั่งจันทรคติเนี่ยจะเรียกเดือนมกราเป็นเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามไล่ไปจนถึงเดือนสิบสองเดือนสิบสองก็คือเดือนธันวาเห็นไหมว่าสองอันเนี้ยมันจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ก็คือมีสิบสองเดือนเหมือนกันนะคะลูกอ่ะต่อไปปีค่ะลูกปีสุริยคติเนี่ยจะเป็นการนับปีแบบพศแล้วก็คศ นะคะและ จันทรคติเนี่ยจะเป็นนับการจะเป็นการนับแบบปีนักษัตรโดยเอาสัตว์เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์แทนในแต่ละปีนะคะลูกอ่ะจบแล้วค่ะลูกเรื่องของจันทรคติซึ่งไม่ยากเลยใช่ไหมคุณครูอยากให้หนูเนี่ยลองทบทวนนะคะในบทเรียนในหนังสือเรียนนะคะแล้วก็ ทบทวนในเนื้อหา ที่คุณครูเนี่ยได้สอนไปในคลิปวิดีโอในแต่ละคลิปนะคะดูให้เข้าใจนะคะดูให้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะลูกบ๊ายบาย